สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เอฟ ซี บอสโจ อ่า มื้อนี้นะครับช่องอ้ายแต๋มนะครับพามาเบิ้งนะครับ อ่า อ่าเจ้าหน้าที่นะครับเพิ่นกำลัง อ่า เก็บเวทีนะครับเพื่อ สิไปทำการแสดงนะครับทำการแสดง ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่บขสสามนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ ในวันที่ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับเพิ่นกำลังรื้อถอน เวทีออกไป เพื่อจะไปติดตั้งต่อนี่แหละ ผมก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ ถ่ายให้เบิ่ง ถอนการรื้อถอนเวที มื้อนี้แดดฮ้อนครับมื้อนี้แดดฮ้อน เจ้าหน้าที่ก็ทำงานตากแดด แดดฮ้อนก็แต่ว่าก็มี ก้อนเมฆก้อนฝน ก็เป็นก้อนฝนก้อนเมฆครับ มีก้อนเมฆพอได้บังแดดแน่จักหน่อยนะครับเป็นระยะ ครับ เจ้าหน้าที่เป็นกำลัง เก็บของนะครับเพื่อจะไปตั้งต่อนะครับไปตั้งเวทีต่อ เหตุจากนี้มันก็ไปตั้งต่อที่ขอนแก่นนะครับบขสสาม อ่าสำหรับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี หลา เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไปให้กำลังใจกันเลยนะครับอยู่ที่บขสสามนะครับบขสสามขอนแก่นนะครับ นะครับไปให้กำลังใจอีหลากันนะครับ มาถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ เจ้าหน้าที่กำลังเฮ็ดงาน จอ แอล อี ดี ด้านข้างเพิ่นก็เอาลงแล้วนะครับด้านหลังเอาลงแล้ว เหลือจอ แอล อี ดี ข้างบน นี่ก็มีเมฆก้อนเมฆเป็น ระยะระยะนะครับค่อยบังแดดให้อยู่ ไม่ได้แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปให้กำลังใจอีหลากันเด้อครับมื้ออื่นวันที่ยี่สิบเจ็ด ที่บขสสามขอนแก่น ชมบรรยากาศ การเก็บเวทีนะครับ สำหรับพ่อแม่ เอฟ ซี หลาอยู่ใกล้กันเดินทางมาให้กำลังใจกัน กำลังใจอีหลาเฮาที่เก่านั่นแหละครับ ไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับ นะครับ อืม ลือฉาก อ่าลือเสร็จแล้วเพิ่งกลับไปต่อเลยนะครับไปต่อที่ขอนแก่นเลย งานต่อที่ขอนแก่นเลยนะครับ เดี๋ยว อ่า เป็นไปตั้งที่ขอนแก่นเดี๋ยวผมก็จะอัพคลิป ให้เบิ้งอีกเทื่อหนึ่งนะครับให้เบิ้งอีกรอบ อัปเดตสถานการณ์ เรียวๆเลยนะครับ ตอนนี้ รถเครื่องเสียงเครื่องไฟกะ ขนของขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับขนของขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว ขนของขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว รถไฟ ระบบไฟนะครับ ขนของขึ้นเรียบร้อยแล้ว เหลือบางส่วนนะครับ ดูตู้ลำโพงและตู้หกตู้ลำโพง นี่ครับ มา ไปเบิ้งอีกท่านหนึ่งนะครับพี่สองนะครับ พี่สอง พี่สองเพิ่นมาอัปเดตสถานการณ์เรื่อยๆนะครับ
บอสคงมีตรงกลาง
นี่ครับพี่สองนะครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่สองครับสวัสดีครับพี่ เป็นไงบ้างครับมาตั้งแต่กี่โมงพี่
มา
มาตั้งไว้ตั้งแต่กี่โมงครับ
เดี๋ยวนะ ลบลบออกไป ตอนนี้หนึ่งชั่วโมงสิบนาที
ครับผม
ก็นั่นแหละครับประมาณเก้าโมงกว่า
อ๋อมันตั้งแต่เก้าโมงกว่าเลย
ตอนนี้มันตอนนี้มันมันสิบโมงสิบโมง จะสี่สิบละ
สิบโมงจะสี่สิบแล้วอืม
ก็ลบ พอไลฟ์มาหนึ่งชั่วโมงสิบเอ็ดนาทีก็ประมาณนั้นนะประมาณเก้าเก้าโมงครึ่งประมาณนั้นนะประมาณนั้น
ครับผม ได้เข้าไปที่โดมยังพี่
ยังครับ
อ๋อ
มาจอดนี่กำลังเก็บก็เลย
เหมือนกันครับเหมือนกัน
ไลฟ์ ไลฟ์ให้ดูก่อน
ไปให้ทีมงานแต่ให้
แต่ว่า
เอฟซี ดูก่อน
พักๆอาจจะลงนะ
ครับผม
เพราะเพราะอะไร เพราะไปปั่นผ้าไว้ปักซอย
<laughs> พี่สองไปปั่นผ้าไว้
ผ่านผ้าไปปากซอยมัน
รีบมาด่วนเลยใช่ไหม
มันชั่วโมงนึงอ่ะ
อืม
แต่เดี๋ยวอาจจะลงเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนอาจจะเป็นอาจจะเลทไปสักชั่วโมงครึ่ง
แต่พรุ่งนี้ก็ไปด้วยกันนะครับใช่ไหม
พรุ่งนี้ไปครับไปพรุ่งนี้
ไปไปด้วยกันนะครับ
โอ้ยพรุ่งนี้ขอนแก่นเอง
ครับฝาก เอฟ ซี ให้หน่อยพี่
ครับผม
ฝากเอฟ ซี น้องหญิงหน่อย
ครับผมฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ ก็พี่สองครับ เจ โอ วัน แล้วก็ช่องนี้
ครับพี่ใหญ่ อ้ายแต๋มครับ
อ้ายแต๋มนะครับ
อ้ายแต๋ม เจ โอทูครับผม
เจ โอทู นะครับ
อ่า
ก็ไอ้แต้มก็อยู่ที่นี่สารคามนี่เอง
พรุ่งนี้พรุ่ง ใช่ครับอยู่โกสุมนี่เองครับ
ใช่
อ่าพรุ่งนี้เราก็ไปให้กำลังใจอีหลาเหมือนเดิมครับผม
ใกล้ๆครับ ไปไป แล้วก็ผมก็ตามไปทุกที่ครับไปอุดรด้วยครับ
ได้
ครับผม
พี่สองจะตามไปทุกที่นะครับ
ใช่ครับมีช่องนี้ครับช่องอ้ายแต๋มนี่ครับนี่ครับ
สวัสดีครับ
ดู มานะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ไม่ไม่เห็นหน้าครับ มันอ่า
สสวัสดีครับผมสวัสดีเอฟ
แต้มนะครับ
ซี ทุกท่านครับ
อ้ายแต๋ม เจ โอ ทู นะครับนี่ครับช่องนะครับ
ครับผม พรุ่งนี้ไปให้กำลังใจอีหลากันครับ
พรุ่งนี้ก็ไปที่ ขอนแก่น
ครับ
วันลืนไปอุดร โอเคครับไปเงียบแล้วครับที่เสียงอาจจะดังหน่อยครับ เพราะสมาชิก
สมาชิก
บหลับบนอนเก็บของกัน
ท่านสมาชิกใช้เสียงกันใช่ไหมครับ
ใช้เสียงกันบลึมบึมบั่ม
ครับมันต้องใช้เสียงครับ ก็ถือว่าอากาศก็โอเคอยู่เนาะพี่เนาะวันนี้เนาะ
ผมก็ โอ้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโอเคเลยเนี่ย
เพราะว่ามีทั้งก้อนเมฆบางแดดเนาะ
ใช่
เออ มีแดดด้วย
โอ้ถ้าวันเปิดได้อย่างนี้นะ
แตก
แตกเลยแหละสนามอ่ะ
สังกะสีแตก
แต่ว่า
ขนาดวันนั้นอ่ะฝนฝนยังไปปล่อยยังคนก็ยัง
คนเยอะ
คนก็ยังเยอะอยู่นะวันนั้นอ่ะ
คนเยอะ ขนาดเต้ยลานี่อยู่กัน
อืม
อยู่กันเหมือนกับเกือบเกือบห้าร้อยนะเต้ยลา
ครับ
<coughs> คนก็ยังเยอะอยู่ แต่ก็ตัดกำลังไปเยอะ
เต้ยลาผมไม่ไหวเพราะว่านั่งตากฝนทั้งคืน
ม
เปียกีเปียกหมดเลย
เอ่อมีบิ๊กจอนอะ
ครับ
บิ๊กจอนนั่งหลับคาเก้าอี้แล้วแล้วก็กอด
แกเปียกตั้งแต่นั่นแล้วนะเปียกตั้งแต่กลางวันแล้วนะ
แก นั่นแหละเปียกจนแห้งอะ
เปียกจนแห้งหลายรอบอะ
ก็ แกนั่งกลางร่มแกแกนั่งแกนั่งกอดร่มอะแล้วแกก็หลับ
อืม หลับเลยใช่ไหม
อ่าล้มล้มไม่ได้ครับล้มก็เปียกอีก
<laughs> นี่นะครับ ทีมงาน เจ โอ ทู
แต่อันนี้ไม่ไม่ไม่แน่ใจ
เจโอ วัน
ก็ลงใน เจ โอ ทู เหรอ อาจารย์กบทักมาเมื่อคืนว่าที่บิ๊กจอนขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วไปชนหมา แล้วแกล้มเอาหรอ
อ๋อ อ๋อ
แต่ยังไม่ได้ถามนะยังไม่ไม่
ยังไม่ได้อัปเดตข้อมูลใช่ไหมครับ
มันผมคิดว่าแกถ่ายคลิปเหรอเพราะแกก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะ ไปดูใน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  YouTube แกไม่มีไง
อ๋อ
หรือว่าแกลงไปในไอ้ เจ โอ เปล่า เจ โอ ทู อ่ะ
ครับ
แกไม่ได้อยู่ไงอาจารย์กบเขาทักมา
อืม
ไม่รู้ว่าแกดูมาจากไหน ทักมาบอก
ผมก็ยังไม่ได้ดูเลยว่านี่
เมื่อคืนประมาณสามสองทุ่มหรือสามทุ่มเนี่ยแกทักมาหาผม
ก็น่าจะง่วงด้วยเนาะน่าจะ
อ่า
ถ้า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 เป็นจริง
ผมก็บอกอยู่ก็บอกว่าค่อยๆไปนะฝนมันตก
ครับ
แกก็ต้องรีบกลับเพราะแกมาตั้ง ก็คือเจ็ดวันแล้วอะ มาอยู่เจ็ดวันแล้ว
มาตั้งแต่วันก่อนวันที่ยี่สิบเอ็ดอีกวันที่ยี่สิบหรือเปล่าแกมาสิบเก้าหรือยี่สิบ
วัน แกมาวันพุธ แล้วกลับไปวันพุธไงเจ็ดวันพอดีอ่ะเจ็ดแปดวันอ่ะ
อ่า เจ็ดวันพอดี ขับมอไซค์มาจากกาญจนบุรี
ท่ามะกา
โอ้สุดยอดมากครับ
ที่บิ๊กจอนครับฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง
บิ๊กจอน พี่บิ๊กจอนก็สู้มาก
บิ๊กจอน เจโอ
นะครับ
ทู
บิ๊กจอน เจ โอทู
ครับ
ขับมอเตอร์ไซค์มาจากการ
มอเตอร์ไซค์ มาจากท่ามะกากาญจนบุรีขับมาชมเจ
สุดยอดมากครับ
โอ แล้วก็พอเปิดวงสาวน้อยสาวน้อยลำพูนโชว์แกไม่ได้มานะ แกมา
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลงแค่นี้นะครับขอขอบพระคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ที่หลา เอฟ ซี พลังเงียบหลายๆเด้อครับผม เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณหลายๆครับที่กดติดตามเข้ามาอย่างท่วมท้นนะครับ อ่าสำหรับคลิปหน้าผมก็สิอัปเดตที่ขอนแก่นให้เบิ่งนะครับว่า อ่า ถึงขั้นตอนไหนก็ฝากติดตามในเด้อครับฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งให้ในเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ